สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับห้องเรียนออนไลน์อีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันตอนโพลิเมอร์ไปแล้ว วันนี้ครูก็จะมาอธิบายถึงเซรามิกกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูก่อนนะคะว่าเซรามิกหมายถึงอะไร เซรามิกตรงกับภาษากรีกที่ว่าเครามอสแปลว่าสิ่งที่ถูกเผาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากอนินทรีย์สารจำพวกอโลหะนะคะ ซึ่งก็ได้แก่แร่ธาตุในดิน หินต่างๆ โดยนำมาบดย่อยแล้วผสมน้ำ และนำไปขึ้นรูปตามวิธีการต่างๆ ผึ่งให้แห้งแล้วนำไปผ่านกระบวนการให้ความร้อนจนได้เป็นผลิตภัณฑ์ตามที่ต้องการค่ะ ซึ่งเมื่อเราพูดถึงคำว่าเซรามิกนะคะ คนทั่วไปมักจะนึกถึงผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันเช่น ผลิตภัณฑ์บนโต๊ะอาหาร จาน ชาม เหยือก สุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า ที่ใส่สบู่แก้วน้ำ กระเบื้องปูพื้นและบุผนัง แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ นิยามของคำว่าเซรามิก เราจะพบว่าผลิตภัณฑ์จากเซรามิกนั้นมีมากกว่าที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ หลายคนคงไม่นึกว่าสิ่งของที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเช่น โทรศัพท์มือถือ โทรทัศน์ วิทยุ รถยนต์ หรืออุปกรณ์ในเครื่องจักรต่างๆ อุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ กระดูกเทียม ฟันปลอม จะมีส่วนที่เป็นเซรามิกประกอบอยู่ด้วยเกือบทั้งสิ้น ซึ่งเราสามารถแบ่งเซรามิกออกเป็นได้สองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกก็คือเซรามิกแบบดั้งเดิม ได้แก่ ถ้วย จาน ชาม สุขภัณฑ์ ลูกถ้วยไฟฟ้า กระเบื้องปูพื้นและบุผนัง กระเบื้องหลังคา วัสดุทนไฟ แผ่นรองในเตาเผา อิฐก่อสร้าง กระถางต้นไม้ โอ่ง กระจกและแก้ว ปูนซีเมนต์ ยิปซัม ปูนปลาสเตอร์ เป็นต้น ซึ่งทำมาจากวัสดุหลักคือดินดำ ดินขาว ดินแดง หินฟันม้า ทราย หินปูน หินผุ ควอตซ์ และแร่อื่นๆนะคะ ประเภทที่สองคือเซรามิกสมัยใหม่ คือเซรามิกที่ต้องใช้วัตถุดิบที่ผ่านกระบวนการมาแล้ว เพื่อให้มีความบริสุทธิ์สูง ได้รับการควบคุมองค์ประกอบทางด้านเคมี และโครงสร้างจุลภาคอย่างแม่นยำ ซึ่งเซรามิกทั้งสองกลุ่มนะคะ จะมีกลุ่มย่อยดังนี้นะคะ เซรามิกแบบดั้งเดิมนะคะ จะแบ่งออกเป็นแบบแรก เซรามิกปอร์ตแลนด์ ซึ่งก็หมายถึงเครื่องลายครามนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องเผาที่อุณหภูมิสูงมากกว่า หนึ่ง พันสองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส มีความแข็งแรงสูงมาก มีการดูดซึมน้ำต่ำมาก ใกล้เคียงกับศูนย์ ยกตัวอย่างเช่น ลูกถ้วยไฟฟ้า กระเบื้องแกรนิต ผลิตภัณฑ์บนโต๊ะอาหาร สุขภัณฑ์ เป็นต้นค่ะ ชนิดที่สองนะคะ สโตนแวร์ หรือเครื่องหิน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากหินนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้จะใช้อุณหภูมิเผาปานกลาง ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ องศาถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ มีความแข็งแรงต่ำกว่าพวกพอร์ตแลนด์นะคะ มีการดูดซึมน้ำอยู่ในช่วง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น กระเบื้องปูพื้น ผลิตภัณฑ์บนโต๊ะอาหารค่ะ ชนิดที่สามนะคะ เรียกว่าบอนไชน่านะคะ หรือเครื่องเคลือบเนื้อโปร่งใส เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเถ้ากระดูก ทำให้ผลิตภัณฑ์มีความโปร่งแสง มีความแข็งแรงปานกลาง การดูดซึมน้ำต่ำ และประเภทสุดท้ายก็คือ Earthenware นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา ผลิตภัณฑ์นี้จะใช้อุณหภูมิในการเผาไม่สูงมากนัก อยู่ในช่วง เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส มีความแข็งแรงต่ำ การดูดซึมน้ำสูง ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระเบื้องบุผนัง กระเบื้องหลังคา ตุ๊กตาและของตกแต่งเป็นต้นค่ะ ต่อไปประเภทที่สองก็คือเซรามิกสมัยใหม่นะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นประเภทแรกนะคะ เซรามิกสำหรับงานโครงสร้าง ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้ในงานที่ต้องการสมบัติทางกลที่ดีที่อุณหภูมิสูง ทนต่อการสึกกร่อน และกัดกร่อนได้ดี ทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างฉับพลันได้ดี เป็นฉนวนความร้อน ตัวอย่างเช่น เซรามิกสำหรับงานโครงสร้าง เช่น ซิลิคอนคาร์ไบด์ ใช้สำหรับทำวัสดุสำหรับตัดแต่งหัวพ่นไฟ ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ เช่น ปลอกนำวาล์ว และซีลที่ทนต่อแรงดันสูงเป็นต้นค่ะ เซรามิกประเภทที่สองนะคะ ก็คือ อิเล็กโทรเซรามิก ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้สมบัติทางไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ แม่เหล็ก แสงเป็นหลัก อิเล็กโทรเซรามิกนั้นเป็นกลุ่มเซรามิกที่มีมากมายหลายชนิด และครอบคลุมสมบัติด้านต่างๆหลายอย่างได้แก่ ไฟฟ้า แม่เหล็ก แสง และความร้อนเป็นต้น ตัวอย่างเช่น ไดอิเล็กทริกเซรามิก เช่น แบเรียมไททาเนต ใช้สำหรับทำตัวเก็บประจุไฟฟ้า เป็นต้นค่ะ และเซรามิกชนิดสุดท้ายก็คือเซรามิกสำหรับงานทางด้านการแพทย์ พวกกระดูกเทียม ฟันปลอม ข้อต่อเทียม ตัวอย่างเช่น วัสดุที่เรียกว่าไฮดรอกซีอาพาไทต์ ซึ่งทำมาจากกระดูกวัว กระดูกควาย ที่ผ่านการเผาเพื่อไล่สารอินทรีย์ภายใน และนำมาขึ้นรูปเป็นชิ้นกระดูก เมื่อทำความรู้จักกับเซรามิกแล้วนะคะ เราไปดูสมบัติของเซรามิกนะคะ สมบัติแรกนะคะ มีความแข็งแรงสูง ทนต่อการสึกกร่อนและเปราะได้ดีค่ะ ข้อสองนะคะ ทนทานต่อสารเคมีทั้งที่อุณหภูมิปกติและอุณหภูมิสูง สาม ทนต่อบรรยากาศทั้งแก๊ส ออกซิเจน และสารเคมี และข้อสุดท้ายสามารถเป็นฉนวนไฟฟ้าซึ่งไม่นำไฟฟ้าค่ะ ต่อไปเรามาดูสมบัติทางกายภาพของเซรามิกนะคะ ซึ่งสมบัติทางกายภาพจะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่นำมาใช้นะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ อันแรกคือวัตถุดิบหลักนะคะ ซึ่งก็จะหมายถึงดิน เป็นวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการผลิตเซรามิกหลายประเภทนะคะ ซึ่งองค์ประกอบที่สำคัญของดินก็ได้แก่ ซิลิคอนออกไซด์ อลูมิเนียมไดออกไซด์ เหล็กไดออกไซด์ แคลเซียมออกไซด์ แมกนีเซียมออกไซด์ โพแทสเซียมไดออกไซด์ และโซเดียมไดออกไซด์ค่ะ ซึ่งดินนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือดินขาว เป็นวัตถุดิบสำคัญ ดินขาวบริสุทธิ์คือแร่เคโอลิไนต์ เป็นแร่ที่มีรูปร่างผลึกที่แน่นอนนะคะ ซึ่งในประเทศไทยจะพบดินขาวในลักษณะที่เป็นสีขาว หรือสีอ่อนทั้งในสภาพที่ยังไม่ได้เผา และหลังเผา เช่นที่จังหวัดลำปาง อุตรดิตถ์ ปราจีน ระนอง สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ดินอีกชนิดหนึ่งก็คือดินเหนียวนะคะ จะมีสีขาวคล้ำจนถึงดำสนิท เนื้อละเอียด เหนียว และแข็งแรงทนทานกว่าดินขาว นอกจากนี้ยังมีการเรียกชื่อของดินเหนียวตามสีของดินที่ยังไม่ผ่านการเผา เช่น ดินดำ ดินสีน้ำเงิน ดินสีงาช้าง เป็นต้น พบมากที่จังหวัดลำปาง เชียงใหม่ ปราจีนบุรี สุราษฎร์ธานี ซึ่งเมื่อนำดินเหนียวผสมกับดินขาวแล้ว จะทำให้เนื้อดินแน่นและเนียนมากขึ้น สะดวกในการขึ้นรูปและทำผลิตภัณฑ์ค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือ เฟลสปาร์หรือหินฟันม้านะคะ เป็นสารที่ประกอบไปด้วยอะลูมิโนซิลิเกตนะคะ ส่วนใหญ่มีองค์ประกอบคงที่ ทำหน้าที่ช่วยให้เกิดการหลอมเหลวที่อุณหภูมิต่ำ ส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเนื้อแก้ว ทำให้เกิดความโปร่งใส ผสมในเนื้อดินโซดาเฟลสปาร์ มีโซเดียมในปริมาณมาก จะใช้เป็นส่วนประกอบในน้ำเคลือบ และใช้โพแทสเฟลสปาร์ที่มีโพแทสเซียมในปริมาณมาก จะใช้เป็นส่วนผสมในเนื้อดินปั้น เพื่อช่วยให้ส่วนผสมหลอมตัวที่อุณหภูมิต่ำ และทำให้ผลิตภัณฑ์มีความโปร่งแสง วัตถุดิบหลักต่อไปก็คือควอตซ์หรือหินเขี้ยวหนุมานนะคะ องค์ประกอบคือซิลิก้า ส่วนมากจะใสไม่มีสี ถ้ามีสิ่งเจือปนจะให้สีต่างๆ ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของผลิตภัณฑ์เซรามิก ช่วยให้เกิดความแข็งแรง ไม่โค้งงอ ทำให้ผลิตภัณฑ์หดตัวน้อย มีคุณสมบัติและคุณภาพตามที่ต้องการ เช่น แบเรียมออกไซด์ และอลูมิเนียมไดออกไซด์ ซึ่งมีสมบัติทนไฟ ใช้เป็นวัตถุดิบของผลิตภัณฑ์ที่มีสมบัติทนไฟสูงค่ะ ต่อไปเป็นวัตถุดิบเสริมนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ดิกไค ซึ่งมีองค์ประกอบเหมือนดิน แต่มีโครงสร้างผลึกต่างกัน มีอะลูมินาร้อยละ ยี่สิบ ปดถึงสามสิบสอง โดยมวล เป็นหินแข็งนำมาแกะสลักเป็นรูปต่างๆไว้ประดับตกแต่ง ซึ่งอลูมินาที่ร้อยละ สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด โดยมวลนี้นะคะ จะใช้ทำวัสดุทนไฟ ทำกระเบื้องปูพื้น ซึ่งอลูมินาร้อยละต่ำกว่าข้างต้น จะใช้ทำปูนซีเมนต์ขาวค่ะ วัตถุดิบแต่ละชนิดนะคะที่ใช้ผลิตเซรามิก จะต้องทำให้บริสุทธิ์ และบดให้มีความละเอียดตามต้องการ จากนั้นจึงนำมาผสมกับน้ำและสารอื่นๆ ทำให้เนื้อดินอยู่ในสภาพที่เหมาะสมในการขึ้นรูปค่ะ ต่อไปเรามาดูผลิตภัณฑ์ของเซรามิกกันนะคะ ผลิตภัณฑ์เซรามิกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์เซรามิกที่ใช้บรรจุภาชนะปรุงอาหารนะคะ ก็จะมีถ้วยชามเซรามิกนะคะ ผลิตภัณฑ์กระเบื้องไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องปูพื้น กระเบื้องปูผนัง กระเบื้องแกรนิโตเป็นต้นนะคะ หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานด้านไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นฉนวนไฟฟ้า กล่องฟิวส์หรือว่าอุปกรณ์ทางไฟฟ้านะคะ อย่างเช่นเตาไฟฟ้าก็จะมีส่วนประกอบของ เอ่อ เซรามิกเคลือบอยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์วัสดุทนไฟนะคะ ก็จะได้แก่อิฐชนวนทนไฟ ซึ่งก็จะมีหลายรูปแบบตามลักษณะของการใช้งานนะคะ หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์แก้ว ไม่ว่าจะเป็นแก้วโซดาไลท์ แก้วโบโรซิลิเกต หรือแก้วคริสตัลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความรู้เรื่องเซรามิกในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ